สวัสดีครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT คลิปนี้ก็เป็นคลิปจัดตัวของ Game Week ยี่สิบหก นะครับ ก็เป็น Double Game Week ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับ ก็หวังว่าคะแนนจะเยอะตามด้วยนะครับสำหรับ Double Game Week นี้ ก่อนอื่นนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาดูความเคลื่อนไหวของคะแนนในลีกของเรากันก่อนนะครับ ตอนนี้ที่หนึ่งเป็นคุณ เอส เอ เอ แซด กรุงศรีนะครับ ก็ วีคที่ผ่านมาได้ไปถึง หกสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ก็คะแนนเฉลี่ยที่ สี่สิบเจ็ด คะแนน ก็มีคนทำแต้มก็มีเทรนต์ มี เด เค อาร์ นะครับ แล้วก็มีกัปตันบรูโน่นะครับ มีโบเว่น แล้วก็โฟเดนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ มีโจเซ่ซายอยู่สำรองนะครับ ที่ได้อีก สิบ คะแนนนะครับ ดูจากทีมแล้วก็พร้อมสำหรับ Double Game Week ยี่สิบหก เลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งตัวอาร์เซนอล ทั้งลากาเซต แล้วก็เทียนี่รออยู่ด้วยนะครับ ก็ทีมค่อนข้างโหดเลยนะครับสำหรับ Double Game Week นี้นะครับ ส่วนอันดับประจำเดือนกุมภาพันธ์ล่าสุดนะครับ ก็ทีมคุณหนึ่งนิด เอฟ ซี นะครับ วีคนี้ได้ไป แปดสิบเอ็ด คะแนน คะแนนรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนด้วยกันนะครับ และวีคนี้ตัวทำแต้มก็มี ดีอาร์ส นะครับ ดาโล มาติป นะครับ โบเว่น แล้วก็เฟอร์นันเดส กัปตันนะครับ แล้วก็โรนัลโดด้วยนะครับ แหม ตัวทำแต้มเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็มีคิวแมนที่อยู่สำรองคนสุดท้ายก็ยังทำแต้มอีกนะครับ ก็เลยทำให้ได้แต้มไปเยอะเลยนะครับ แปดสิบเจ็ด เออ แปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ตอนนี้อันดับประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ ส่วนทีมของผมใน game week ที่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีตัวทำแต้มก็มี ดี เค อาร์ ที่ได้เบิ้ลนะครับ ก็ต้องลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายเลยนะครับ เพราะแมนยูก็เล่นได้น่าหวาดเสียวมากนะครับ กว่าจะเก็บ clean sheet จากไบรตันได้นะครับ แล้วก็ดาโลก็เลยได้ clean sheet ไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับการเบิ้ลหลังแมนยู แล้วก็ตัวแมนยูอีกคนนึงนะครับ บรูโน่ของเรานะครับ ก็ต้องลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ จังหวะสุดท้ายของเกมเลยที่บรูโน่ได้หลุดขึ้นไป ลูกนั้นถ้าจ่ายให้โรนัลโดนี่จบเลยนะครับ ดีที่เขาเลี้ยงเข้าไปยิงเองแล้วเข้านะครับ ทำให้ได้คะแนนมาเยอะเลยนะครับ ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับแมนยูสามตัว แต่ก็ถือว่ารอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับสำหรับ Double Game Week นี้ ส่วนตัวอื่นที่ทำคะแนนก็มีเทรนต์นะครับ มีโบเว่นที่ทุกคนก็มีกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวที่คนอื่นไม่ค่อยจะมีอย่างเช่น เอเมอร์สัน รอยัลนะครับ นัดนี้ก็เป็นสำรองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลงมาจะพลิกเกมช่วงท้ายเกมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ สเปอร์ก็แพ้ไป สองศูนย์ นัดนี้ สู้วูฟไม่ได้เลยนะครับ ส่วนโจต้านะครับก็ดัน มาเจ็บไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับ โจต้าจริงๆนัดนี้ได้ได้ลงมาแป๊บหนึ่งช่วงท้ายก็มีโอกาสหลุดขึ้นไปนะครับ แต่ยิงไม่ได้ที่ซาร่าจ่ายให้นะครับ ส่วนลาฟินยานะครับนัดนี้ก็เล่นไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกเท่านั้นเองก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับ แรมซี่ที่ลงไปเต็มเกมแต่ก็เกือบจะเต็มแต่ว่าโดนใบเหลืองไปนะครับ ก็เลยได้หนึ่งคะแนนนะครับ ส่วนแฮร์รี่เคนนะครับนัดนี้ก็พอมีโอกาสอยู่บ้างนะครับ ก็ยังถือว่าดูวูบวาบใช้ได้นะครับ ถึงแม้จะไม่มีคะแนนก็ตาม ส่วนเอดูอาร์ที่กลับมาเป็นตัวจริงในนัดนี้ก็เล่นไปประมาณ เจ็ดสิบ กว่านาที แล้วก็พาเลสก็ยังทำอะไรไม่ได้ถนัดเท่าไหร่นะครับ ส่วนโกสำรองอย่างซานเชสก็ทำแต้มได้อย่างน่าพึงพอใจเลยนะครับสำหรับ double game week นี้ แล้วก็มีคิงนะครับ ส่วนแคนเซโลก็ไม่ได้ลงนะครับผม ก็ week ที่แล้วก็ถือว่า ได้ หกสิบเก้า คะแนน ถือว่าพอจะรอดไปได้นะครับ หลังจากที่ผ่านไปตอนแรกที่แมนยูยังไม่ได้เบิ้ล ยังไม่ได้เตะนัดที่สองนี่คะแนนต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลยนะครับ ก็มาดูทีมของผมสำหรับ game week ยี่สิบหก กันเลยดีกว่านะครับ ก็อาจจะมีเปลี่ยนถึง ลบสี่ ลบแปด เลยนะครับสำหรับ game week นี้ เริ่มต้นที่แผงหลังนะครับผู้รักษาประตูก็ว่าจะเปลี่ยนแรมสเดลเข้ามาแทน ดี เค อาร์ นะครับ เนื่องจากว่า fixture เนี่ยได้เบิ้ลเจอเบรนท์ฟอร์ดกับวูฟในบ้านนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยมีเกมรับที่ดีมากๆนะครับในช่วงหลังๆ แล้วก็ fixture หลังจากนี้ก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไปจนจบฤดูกาล และอีกทั้งยังมีเกมตกค้างอีก สาม แมตช์ด้วยกันนะครับ ทำให้น่าจะมีเบิ้ลอีกหลายครั้งเลย ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนทีเดียวใช้ยาวๆไปเลยนะครับสำหรับแรมสเดล ส่วนเทียนี่ก็เป็นอีกคนนึงนะครับสำหรับกองหลังอาร์เซนอลก็เบิ้ลหลังอาร์เซนอลไปเลยนะครับสำหรับเบิ้ล double game week นี้นะครับ ส่วนเทรนต์นะครับตอนนี้ก็เป็นรองกัปตันอยู่นะครับ ได้เล่นในบ้านเจอกับนอริชแล้วก็ลีดส์นะครับ ก็คิดว่าเทรนต์น่าจะได้ลง สอง นัด แน่ๆนะครับอาจนัดที่ สอง อาจจะมีเก็บตัวบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะเก็บ clean sheet ได้สักนัดหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็มีลุ้น attacking return ทั้ง สอง นัดเลยนะครับสำหรับเทรนต์ส่วนแคนเซโลนะครับนัดนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้ก็เป็นเกมสำคัญของแมนซิตี้เหมือนกันนะครับ เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์นะครับ ตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาใครลงสำหรับตำแหน่งของแคนเซโลนะครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นแคนเซโลไว้ก่อนนะครับ ส่วนแผงกองกลางนะครับ ก็คิดว่าจะเปลี่ยน สอง คนนะครับ เอาโจต้าที่เจ็บน่าจะเจ็บ อย่างน้อยก็เกมแรกไม่ได้ลงแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บตัวไว้ ถ้าถ้าโจต้าหายเร็วก็น่าจะเก็บตัวไว้เล่น กับ บอล คาราบาวคัพนัดชิงมากกว่านะครับ ที่จะเอามาเสี่ยงลงนัดที่สองที่เจอกับลีดส์นะครับ ก็เลยคิดว่า แล้วก็ game week ยี่สิบแปด ก็เออ game week ยี่สิบเจ็ด ก็จะ blank อีกด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องแก้ปัญหาเอาออกนะครับ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้ เพราะว่าตัวสำรองก็ดีอยู่ แต่ว่าคิดว่าคงไม่ไม่ถือไว้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าถือโอกาสเปลี่ยนออกซะเลยนะครับ ก็ติดลบอีก นะครับ ว่าเป็นลบแปดเลยนะครับ จากการเปลี่ยนโจต้ากับ บรูโน่ออกนะครับ เป็นซาร่ากับซาก้าที่ได้เบิ้ลทั้งสองคนนะครับ ก็จริงๆตอนแรกก็ไม่อยากเปลี่ยนโจต้านะครับ แต่ว่าพอเจ็บยาวน่าจะยาวพอสมควรนะครับ ก็คือเจ็บนัดนี้ไม่อาจจะไม่ได้ลงสองนัด แล้วก็นัดหน้าอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาซาก้าเข้ามาแทนที่มี fixture ดี แล้วก็น่าจะดีไปจนจบฤดูกาลอย่างที่บอกนะครับ เจอกับเบรนท์ฟอร์ดกับวูฟในบ้านก็หวังว่าจะทำคะแนนได้บ้างนะครับ ส่วนซาร่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับได้เล่นในบ้านเจอนอริชกับลีดส์อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ได้พักบ้างนะครับในนัดที่สอง แต่ก็คิดว่า ไม่ไม่น่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะครับ คิดว่าเขาน่าจะทำคะแนนได้ ผมก็เล็งๆไว้ที่ สอง นัดนี้น่าจะมีสัก สิบห้า คะแนนนะครับ ก็เลยใส่ triple กัปตันไปนะครับสำหรับซาร่าในนัดนี้นะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือราฟินญานะครับที่เปลี่ยนเข้ามาก่อนท่านี้นัดที่แล้วก็เล่นไปแค่ สี่สิบห้า นาที ก็ถ้ามองในแง่ดีก็ถือว่าเขาได้พักมากกว่าเพื่อนนะครับ นัดนี้ก็ถึงแม้ fixture จะแย่นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะพอมีลุ้นทำแต้มได้บ้างสำหรับราฟินญาถ้าเขายังรักษาฟอร์มดีๆได้อยู่นะครับ เจอแมนยูในบ้านกับไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนโบเว่นนะครับถึงแม้จะเตะนัดเดียวแต่ก็ยิงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ยิงแทบทุกนัดเลยสำหรับโบเว่นก็นัดนี้ได้เจอนิวคาสเซิลในบ้านด้วยนะครับ ก็เป็น fixture ที่ดีแต่นิวคาสเซิลช่วงหลังๆก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็มีเกมรับที่ดูดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เกมรุกดูวูบวาบนะครับ แต่คิดว่าเวสต์แฮมน่าจะพอเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้นะครับยังไงก็เลยเอาโบเว่นลงตัวจริงไว้ก่อนนะครับ ส่วนกองหน้านะครับก็เอดูอาร์ตนะครับนัดที่แล้วได้กลับมาเป็นตัวจริงเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ทำอะไรเท่าไหร่นะครับ นัดนี้ทั้งเจอเชลซีในบ้านกับไปเยือนวัตฟอร์ดก็หวังว่าจะได้ลงทั้งสองนัดแล้วก็จะทำอะไรบ้างนะครับ ขอสักหนึ่งแอสซิสต์ก็ยังดีนะครับ ส่วนแฮร์รี่เคนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยยิงนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสเยอะพอสมควรเลยนะครับในทุกๆนัดที่เขาเล่นนะครับ fixture เอ่อ double นี้ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไปเยือนแมนซิตี้กับไปเยือนเบอร์ลี่ แต่คิดว่านัดที่เจอเบอร์ลี่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนนัดเจอแมนซิตี้อาจจะ ลุ้นยากสักหน่อยนะครับ แต่คิดว่าระดับแฮร์รี่เคนก็ยิงได้ทุกทีมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกโทษในมือด้วยนะครับ ส่วนคิงนะครับที่ทนถือมาอยู่นานนะครับ ตั้งแต่ซื้อเข้ามานี่ยังไม่ทำแต้มให้ผมเลยนะครับ เพราะนัดที่เขายิงผมก็เอาไว้เป็นตัวสำรองนั่นเองนะครับ ส่วนนัดนี้นะครับได้เบิ้ลเจอวิลล่าไปเยือน แล้วก็ได้เล่นในบ้านเจอคริสตัลพาเลสนะครับ ก็ หวังว่าจะทำคะแนนอะไรได้บ้างนะครับ เป็นการปิดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับจอชคิง ส่วนตัวสำรองนะครับ จริงๆก็ดูดีเลยนะครับ มีซานเชสนะครับได้เล่นในบ้านเจอเบอร์ลี่นะครับ มี จาคอบแรมซี่นะครับเล่นในบ้านเจอกับวัตฟอร์ดก็เป็น fixture ที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่ติดลบก็ได้นะครับ อาจจะเอาแรมซี่ลงไปแทนโจต้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับสำหรับลบแปดที่จะเอาซาก้าเข้ามา แต่ผมคิดว่าซาก้าก็มี fixture ที่ดียาวๆ ก็เลยคิดว่า แล้วก็มีข่าวเรื่อง game week ยี่สิบแปด อาจจะได้เบิ้ลอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะแบบติดลบนัดนี้ไปทีเดียวแล้วก็ นัด gameweek ยี่สิบแปด จะได้ไม่ต้องติดลบเอาเข้ามาอีกนะครับ ส่วนเอเมอร์สันรอยัลนะครับ นัดที่แล้วก็โดน drop เป็นตัวสำรองไป สเปอร์ก็เล่นแปลกๆนะครับ นัดที่แล้ว drop ทั้งเรกิลอนทั้งเอเมอร์สันรอยัลเลยครับ ใช้เป็นเซซิยองกับโดเฮตี้เป็นแบ็คคู่แล้วครับ แต่ก็ไม่ work นะครับ ดูไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เสียไปถึง สอง ประตูนะครับ หลังนี่ดูรั่วมากเลยนะครับ โดยเฉพาะยอริส ก็เลยหลังสเปอร์ก็เลยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากนะครับ นัดเออนัดเบิ้ลนี้ได้เบิ้ลก็จริงแต่เจอแมนซิตี้นัดหนึ่งแล้วก็ไปเยือนเบอร์ลี่ ซึ่งช่วงฟอร์มช่วงหลังก็ดีใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะเวคฮอสนะครับที่ดูน่ากลัวเลย แล้วก็ได้คอนเน่กลับมาอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะลุ้น clean sheet ยากทั้งสองนัดนะครับ ก็เลยผมคิดว่าน่าจะเอาไว้เป็นตัวสำรองดีกว่านะครับ ไม่ใช่แค่ clean sheet อย่างเดียวก็ลุ้น rotation ด้วยแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเป็นตัวสำรองดีกว่า เอาแคนเซโลลงไปดีกว่า น่าจะได้ลงชัวร์ๆนะครับ ส่วนดาโลนะครับ หลังแมนยูก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ลุ้น clean sheet เหนื่อยแน่ๆ นัดนี้ไปเยือนลีดส์ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นสำรองคนที่สามนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ week นี้ยอมติดลบแปดนะครับ เพื่อทีมที่น่าจะดีไปยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวอาร์เซนอลสามตัวแล้วก็ลิเวอร์พูลสองตัว นัดหน้านะครับ ก็ถ้าถ้าตามนี้ก็จะได้ลงแค่ สิบ คนเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับ blank gameweek ยี่สิบเจ็ด ลง สิบ คนก็น่าจะพอไหวนะครับ ก็ week นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ triple กัปตันซาร่านะครับ ส่วนเพื่อนๆกัปตันใครนะครับ คงคงไม่ต้องถามนะครับ อาจจะน่าจะกัปตันซาร่ากันเกือบทุกคนนะครับ แต่ถ้ามีใครไม่กัปตันซาร่าก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆใช้ชิปอะไรกันบ้างนะครับ ใช้ triple กัปตันหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีใคร bench boost หรือใช้ wild card หรือแม้กระทั่ง free hit นะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับก็คุณอาเทมนะครับบอกว่า week ที่ผ่านมาใส่กัปตันโบเว่นไปถือว่าไม่เสียหายแต่แอบเสียดายที่มีทั้งโจต้าคูตินโญ่แล้วก็ลบสี่โดยเอามาเลสมาแทนเมดิสันนะครับถือว่าคุ้มค่าได้ไป เก้าสิบเก้าลบสี่ ก็ gameweek ยี่สิบสี่ นี้ก็ได้คะแนนกันเยอะมากเลยนะครับ แต่สำหรับ week นี้มีหนึ่ง transfer คิดว่าจะเอาซอนออกแล้วเอาซาร่าเข้ามาแทนเพื่อจะใส่กัปตันคิดว่าดีไหมครับ ก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ เพราะว่าซาร่าน่ากลัวมาก แต่แต่ว่าถึงแม้นัดที่แล้วซาร่าจะไม่ได้ยิงก็ตามนะครับ ที่ผมคิดว่าอาจจะได้เยอะกว่าแมนยูที่เบิ้ล แต่สุดท้ายแมนยูเอ่อบรูโน่ของเราก็มายิงได้ในนาทีสุดท้ายนะครับ ก็เลยได้คะแนนเยอะกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าซาร่านัดนี้นะครับ ยังไงก็ต้องมีนะครับ gameweek ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็ถือว่าได้ซาร่ามาใช้เร็วกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนคุณ กันกันนะครับ บอกว่าลังเลอยู่ว่าจะเอาโดหรือโบโน่เข้าทีมดีครับสำหรับ week ที่แล้ว ผมก็แนะนำให้ดูตามโครงสร้างนะครับ ว่าจะเอามาแทนใครส่วนตัวผมชอบบรูโน่ที่น่าได้ลงชัวร์กับนัดหน้าเปลี่ยนเป็นซาร่าได้ง่ายกว่านะครับ สุดท้ายบรูโน่ก็ทำได้เยอะกว่าโรนัลโดนิดหน่อยนะครับ คุณประธานนะครับบอกว่าผมไม่มีบรูโน่คงกับตันโดนะครับ ก็โดได้พักมาน่าได้ลงทั้งสองนัดครับ แต่สุดท้ายโดก็ทำคะแนนได้นะครับ ยิงสวยด้วยนะครับ นัดที่สองก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ส่วนคุณเอเบิร์สนะครับ บอกว่า ดี ซี แอล จะได้ลงไหมครับ ผมก็ว่าน่าจะได้ลงนะครับ เนื่องจากนัดที่แล้วก็ได้พักไปแล้วนะครับ สุดท้ายก็ได้ลงไปนะครับสำหรับ ดี ซี แอล ก็เอเวอร์ตันนี่ก็เล่นดูดีขึ้นเลยนะครับ หลังจากนัดล่าสุดที่ผมดูก็เป็นทีมที่ค่อนข้างดูน่ากลัวเลยนะครับ ดี ซี แอล ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เหมือนเดิมนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Double Game Week นี้ก็หวังว่าคะแนนจะเยอะกว่า Double Game Week คราวก่อนๆที่ผ่านมานะครับ เนื่องจาก Double Game Week นี้เป็น Game Week เบิ้ลที่ยิ่งใหญ่แทบจะที่สุดเลยนะครับ ทีมผมก็ตอนนี้ก็มีตัวเบิ้ลอยู่ เก้า ตัวนะครับ มีแค่เคนเซโลกับจาร์รอดโบเว่นนะครับที่ไม่เบิ้ลนะครับ แต่ก็ลบแปดนะครับ คิดว่าจะลบแปดก็หวังว่าจะคุ้มค่ากับการติดลบในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้คะแนนกันเยอะๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ซาร่ายิงกระจายนะครับ triple กัปตันใช้ให้คุ้มค่าหน่อยนะครับสำหรับนัดนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมนะครับ ดูบอลกันให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ